สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ ตัวสีเงินรุ่น หนึ่งพัน วัตต์ ตัวนี้อาการเปิดไม่ติดส่งมาจากจังหวัดสมุทรปราการ ผมทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับขั้ว ดี ซี Input ช็อตถึงกัน นี่นะครับ ก็ทดลองจ่ายไฟเข้าดูนะฮะ เห็นไหมครับกระแส ผมตั้งกระแสไว้ สาม แอมป์กระแสก็ไหลที่ สาม แอมป์เลยนะครับ แรงดันตกเหลือ ยี่อ่าไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด นะ ศูนย์จุดสอง โวลต์นะฮะ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ ก็มีการช็อตทาง ดี ซี คาดว่า MOSFET ทางฝั่ง converter น่าจะช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวมา แกะเช็คกันดูนะครับ นะครับก็ถอดตัวบอร์ดออกมาทำการตรวจเช็คนะครับ เครื่องนี้ก็ผ่าน หัวแล้งมาพอสมควรนะฮะ มีรอยซ่อมแซมแก้ไขมาแล้วนะครับ ทั้งทางฝั่ง เอ ซี นะฮะ แล้วก็ทางฝั่ง ดี ซี นะครับ มีรอยบัดกรี ตาม จุดต่างๆนะฮะ แล้วก็ทิ้ง คราบฟลักซ์ไว้เต็มเลยไม่ได้ล้างบอร์ดนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ ไดโอดนะฮะ ไดโอด คือรื้อแล้วประกอบไม่ดีนะครับไดโอดงอ ขาไดโอดงอไม่เข้าตำแหน่งเดิม ผมได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็มี MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตอยู่นะฮะ เดี๋ยว ต้องถอดตัว sink ออกมาเพื่อถอด MOSFET ตัวที่ช็อตนะครับ มี MOSFET เสียอยู่สองตัวนะครับ ในตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้นะฮะ อันนี้เป็น MOSFET ที่ถอดออกมานะครับ ก็ เดี๋ยว เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ นะครับ แล้วเดี๋ยวมา ทดลองจ่ายไฟลองเครื่องกัน เปลี่ยน MOSFET แล้วจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ครับก็เปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบรันเครื่องดู ดูว่าจะสามารถรันได้หรือเปล่านะครับ ครับก็จ่ายแรงดันไฟ ดี ซี ที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ลิมิตกระแสไว้ที่ สาม แอมป์ จ่ายไฟ เอ ซี เข้ามานะฮะ ทดลองดู ตัวเครื่องขึ้นสถานะรันแล้วนะครับ กินกระแสทาง ดี ซี แต่กำลังวัตต์ทางฝั่ง เอ ซี ออกแค่นิดเดียว นะออกอยู่ประมาณ ห้าหก วัตต์เท่านั้นเอง เห็นไหมครับ เดี๋ยวปิดก่อน MOSFET ร้อนจีเลย โอ้โห MOSFET ร้อนทุกตัวเลยครับ MOSFET ร้อนทุกตัวเลย แสดงว่ามัน ยัง ไม่ปกตินะครับตัวเครื่องสามารถรันได้แล้วแต่ว่าวัตต์ไม่ออกนะฮะวัตต์ออกแค่นิดเดียว แล้วก็ MOSFET ร้อน ลักษณะ คล้ายๆกับว่ามัน overload นะฮะมีอะไรช็อตอยู่ทางฝั่งทาง output นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวต้องทำการตรวจเช็ค เพิ่มเติมนะฮะว่า มันมีอะไรเสียหายอยู่นะครับเพราะว่า รันได้แต่วัตต์ออกน้อย MOSFET converter ร้อนนะครับ ครับก็ใช้เวลา ค้นหาสาเหตุอยู่ หลายชั่วโมงเลยนะครับ อาการ รันแล้วผลิตไฟได้น้อย MOSFET converter ร้อนนะครับ ผมต้องเอา sink converter มาใส่ก่อนเพื่อ run run ทดสอบ run แล้วหาสาเหตุว่ามันเป็นที่จุดไหนเพราะว่าถ้าไม่ใส่ sink converter มัน run ได้แป๊บเดียว MOSFET ร้อนเดี๋ยว MOSFET จะพัง ก็ ตัวไดโอดนะฮะไดโอดทั้งห้าตัวต้องถอดออกมาก่อนนะครับเพื่อ ที่จะ run ตัวเครื่องและวัดสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับดูว่ามันมีความผิดปกติที่จุดไหน ก็ตอนนี้ น่าจะเจอจุดแล้วนะครับ ผมถอดสาย เอ ซี กัน อ่ะ ก็คือทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะฮะส่วนตัวที่ถอดออกมา ก็ใช้ตัว tweeter หนีบออกมาแล้วก็เด็นตกไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นะครับเพราะว่าที่บริเวณขา ขาสามของทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันมันไม่มีสัญญาณ จริงๆแล้วมันเป็นสัญญาณสามเหลี่ยม นะครับเข้าที่ขาหนึ่ง ส่วนที่ขาสามเนี่ย สัญญาณ รูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันไม่ออกนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวใหม่ซึ่ง ใช้มิเตอร์วัดมันไม่เสียนะครับไอตัวทรานซิสเตอร์ตัวเนี้ยคือวัดแล้วปกติ แต่ว่าสัญญาณที่ขาที่สามเนี่ยมันไม่ออกนะฮะ มีสัญญาณเข้าแต่สัญญาณไม่ออกซึ่งในตอนนี้สัญญาณมันออกแล้ว เดี๋ยวผมลองวัดให้ดู คือเปลี่ยนตัวใหม่เนี่ยสัญญาณออกแล้ว อ่ะอันนี้วัดที่ขาที่หนึ่งนะฮะ อ่าซึ่งมันจะเป็นสัญญาณ รูปสามเหลี่ยมรูปฟันเลื่อยลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็วัดที่ขาที่สามมันก็จะมีสัญญาณรูปฟันเลื่อยเหมือนกันอ่า ซึ่ง ทรานซิสเตอร์ตัวเดิมเนี่ยสัญญาณขาที่สามมันไม่ออกนะครับ วัดแล้วมันเป็น แรงดันกระแสตรงซึ่ง ขาหนึ่งเนี่ยมีสัญญาณฟันเลื่อยแต่ขาสามเป็น เป็นเส้นตรงเป็นแรงดัน ดี ซี ออกมานะครับ อ่าก็เลยลองเปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่ขาที่สามก็มีสัญญาณออกมาแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยว ก็ใส่ตัวไดโอดกลับคืนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบรัน นะฮะอาการ นะครับก็คืออ่า MOSFET converter ช็อตหน้าเปลี่ยน MOSFET รันได้แต่ว่าผลิตไฟออกมาแค่นิดเดียวไม่ถึงสิบวัตต์นะฮะแล้วก็ MOSFET ร้อนมากนะครับก็เดี๋ยว ลอง ดูกันว่า เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้แล้วจะกลับมารันได้ปกติหรือเปล่าเดี๋ยวใส่ ไดโอดกลับคืนไปก่อนนะครับ ครับตอนนี้ใส่ไดโอดกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมา ทดลองกัน จะผลิตไฟได้ปกติหรือยัง สี่สิบสองโวลต์สามแอมป์ อ่ะปิดท้ายเริ่มรันแล้วนะครับ ไม่มีเสียงดังที่หม้อแปลงแล้วนะฮะกำลังวัตต์ออกแล้วนะครับ สูงสุดก็ได้เกินหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ นะครับกำลังวัตต์สูงสุดเกินหนึ่งร้อยวัตต์ก็แสดงว่า กริดไทอินเวอร์เตอร์ผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ ก็ ที่ มันผลิตไฟออกน้อยแล้ว MOSFET ร้อนนะฮะเป็นที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าหน้าที่มัน มีหน้าที่อะไรนะฮะอยู่ในวงจร พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ผมได้ลองหลายอย่างนะฮะลองเปลี่ยนตัว Op Amp ด้วยนะ Op Amp ตัวนี้ นะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับ Op Amp นะฮะ ก็คือลองอยู่หลายชั่วโมงเหมือนกัน กว่าจะเจอสาเหตุนะครับ ว่ามันเป็นที่จุดไหน ก็โอเคครับผลิตไฟได้ปกติแล้วเดี๋ยวผมเก็บ รายละเอียดของเมนบอร์ด ของตัวบอร์ดนะครับ ที่ ช่างคนก่อนเขาทำมาไม่เรียบร้อยนะครับก็เก็บ บัดกรีในส่วนที่เขาบัดกรีมาไม่เรียบร้อยล้างทำความสะอาดนะฮะเดี๋ยวประกอบ เข้าที่นะครับ แล้วเดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกรอบหนึ่ง ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดู กระแส power supply ที่ สิบแปด แอมป์สูงสุดที่ power supply ตรงนี้จ่ายได้นะครับ แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ ถ้า ตัว กริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติ จะต้องผลิตไฟได้อยู่ในช่วง ห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หกร้อย วัตต์นะฮะอ่ะลองดู หกร้อยสี่ วัตต์นะครับ ที่เห็นขึ้นไปสูงสุด อีกรอบหนึ่งฮะ หกร้อยสิบเจ็ด วัตต์ หกร้อยสิบเจ็ด ครับกำลังวัตต์ที่ผลิตได้ก็ เกินหกร้อยวัตต์นะครับแสดงว่า ตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ครับ กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะมีอาการ error ไม่ run ครับตรวจพบในตอนแรกนะฮะ พบว่ามี MOSFET ช็อต อยู่สองตัว นะครับก็ จากการเปลี่ยน MOSFET ทดสอบ run ดู <coughs> ปรากฏว่า run ได้นะครับ แต่ กำลังวัตต์ไม่ออกนะฮะกำลังวัตต์ออกแค่ หกเจ็ด วัตต์ แล้วก็ MOSFET ทางฝั่ง converter ร้อนมากนะครับหม้อแปลงมีเสียงคาง ก็ไล่หาสาเหตุอยู่นานนะฮะ กว่าจะ เจอตัวเสียนะครับก็ ตรวจ เช็คพบว่ามี ทรานซิสเตอร์ในวงจร พี ดับเบิลยู เอ็ม เสีย เสียอยู่นะครับก็ ทำการเปลี่ยน ทรานซิสเตอร์ก็สามารถกลับมา run ทำงานได้ปกตินะครับ และมีพัดลมนะฮะระบายความร้อนหนึ่งตัว พัดลมตัวนี้ที่ถอดออกมา เสียนะครับอันนี้ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวทดสอบอตัวพัดลมดูหน่อยนะครับว่า ทำงาน ปกติหรือเปล่า อ่านี่นะฮะพัดลมก็ ทำงานทั้งสองตัวแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เท่ากับเสีย สามจุดนะฮะ MOSFET ช็อต ชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม มีปัญหาพัดลมเสีย นะครับก็จากการเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวใหม่ สามารถกลับมา run ทำงานได้ปกติแล้วนะครับก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิป ผิดพลาดการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ